เป็นในทหารประเทศไทยเขาสิจะไปชนะเข้าเจ้าได้ซุ้มระดอกคุยกันนับเก้าหนึ่งสองต่อไปสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนับใหม่หนึ่งสองมันนับออดสิบจักเถื่อจะได้มาที่อ่านพิกัดได้เหรอ บาดนี้ย่ำไปย่ำไปถือปืนด้วยบัตรเตรียมแทงผมว่าเตรียมแทงทีนบ่ล่ะ แต่มีคนตาสูมันแทงเขาตายแต่แรกแล้ว มึงมาเตรียมแทงเฮ็ดหยังแมันบ่คือว่าแทงมั่วไปเลย คว้างระเบิดมาสั่นนับหนึ่งสองสามหมอบมาสั่นเฮ้ยเขาดึกมึงตายแต่แรกเลย คือว่าเฝ้าดึกกับเฝ้าหมอบเห็นไหม ซุ้มคู่ฝึกก็ได้ ฝึกหลายจะเป็นบ้าแล้วคู่เบิด จนได้ปากับเมีย เปลี่ยนจากว่างดำเป็นว่างม่วงเลยคู่สุวิทย์อินทศร เงินคัก <laughs> จิมมี่จนบ่เสีย มึงไปเบิ่งดูบักเชิดกูว่าเห็นไปกับควันเทยว่าสัตว์นี่ละบ่ฮู้จักหยัง ชายใดได้หญิงบริสุทธิ์คือยอดชายสุดยอดเลย หญิงใดได้ชายบริสุทธิ์เหมือนได้ควายเฮ็ดหยังก็ว่าเป็นคืนแรกข้านโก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 อยู่หันละตาย ไปถามครูเบิร์ดเอา <laughs> นี่แหละบักแลมโบ ฟังเรื่องแลมโบไป โอ้ก็บอกเนาะเบอร์สิบสองกล้วยทอดขาวอย่างนี้ได้พี่น้อง ไม่ลงไม่ลงไม่ลง ไม่ลงไม่ลงไม่ลง โอ้โห กล้วยทอด แต่ตอนนี้นะ ยิงลงแล้วหนอ เอาเลยเว้ยเน็ตเอาไหมเอานี่แหละครับลูกชายของแก้วหัวแบงของร้านดีๆเจริญไทยครับส่งบอลทักษะล้วนๆรีบาวด้วย นี่ก็อาร์มก็อาร์มเหมือนกันครับนี่ไปเรียนอยู่ที่โคราชนะครับ ใครตั้งใจจะไปโคราชรับรองไปไม่ถึงครับจะไปถึงแต่นครราชสีมา เจ้าปาล์มครับ เอาไปสูงกอดไว้ไหมกอดได้ไหมช่วงนี้กำลังกอดเลย อ้าวเพื่อนนี่ก็เล่นบาดเป็นอยู่เว้ย เป็นไหนพี่น้องเป็นไหน ถ้าใครหู้ว่าจะเล่นบาสเป็นหรือว่าความสามารถพิเศษที่ยกสนามบาสไปเลย รับรองว่าเขาหมวดให้เจ้าบักไหล ได้หกเลยบอกครับคุณพ่อ เป้าขึ้นแม่สู ถ้าขึ้นหกกับพ่อสูสีได้คุณพ่อเนี่ย เอาไว้ตั้งแต่ก่อน โอ้ยมาได้สิบสองนี่ละน้องบักปลาเกียว แน่นอนดีๆเว้ย ผมหยองเป็นบันเพลินเนี่ย แสดงว่าพ่อกับแม่ตับกันทาง ก้อยคัดหมอได้เนี่ย ก็หยอกกันซื้อเรื่องครับผู้ปกครองอย่ามาเกลียดในผมผมคนบ้าหรือสร้างคนเมา ผู้ใดยิ่งนี่เสียแจ็คบ่โอ้ยนี่แหละแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ จับ ลูกนี้ผู้เล่นหมายเลขหกพยายามจะแสดงตัวเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะโดยการจกนะครับ อันซุ่มทิมแม่อ้อยกระแทกนี่ไปเที่ยวเอ็มวีบ่ได้เลยครับ เพราะว่าถ้าไม่ครบสิบแปดห้ามเข้า มันมีแค่สิบห้าคนมันต้องมาหาอีกสามคน เขาเขียนไปเลยต่ำกว่าสิบแปดห้ามเข้าว่าสัน ไปสักสองทีมเถอะละ ครบสิบแปดคนยังไม่จังเขาได้ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังสุภาพสตรีนะครับ เนื่องจากว่าคณะกรรมการเห็นใจท่านนะครับถ้าท่านนั่งขาไขว่ห้างครับขอให้ท่านนั่งลงปกตินะครับเรากลัวว่ามันจะตายครับเดี๋ยวมันจะบูดมันจะเน่านะครับ ตักหาคำบอกมาจากทางไหน โอ้ ปลาเกียวนี่กี่นี่ ตั้งไหนตั้งเป็นชนะเขาเนี่ยไหมตีก็พอตีจักเทือ เอาไหมเฮ้าเน็ตเป็นไหนนี่เป็นไหนสะสมเป็นไหนทักษะล้วนๆมอง ลูกดีๆจะได้ไทย ให้รู้ว่าไผเป็นไผลูกแม่นี่มีพอเดียว เรื่องหัวหล่อวะเรื่องเป็นหลายคนจะบอกเนี่ย โอ้ยขอตัวด้วยแต่ผมพลาดพังไปแล้วก็ได้ ผมก็เลยมาลูกแม่นี่มีพ่อเดียวนี้ไผบ่เคยแยงผลที่ว่าจังสั้น ไม่เห็นหันหาเฮียพอดี โอ้ยชื่นชมเฮียนะครับเพราะว่าได้ส่งลูกนะครับมาออกกำลังกายนะครับ ก็ถือว่ากีฬาบาสเกตบอลเป็นกี